เอาใจคนรักผลงานศิลปะนะคะดีดี้พามชมไปชื่นชมผลงานของสองพี่น้อง แม้ว่าจะเรียนอยู่ชั้นมัธยม แต่ว่าฝีมือการรังสรรค์ภาพวาดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ จะจริงอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์ด้วยภาพนี้กันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมวิจิตรสวยงามลายเส้นคมชัด ดูมีเอกลักษณ์นี่ถ้าไม่บอกดูไม่ออกเลยนะคะว่านี่เป็นฝีมือของน้องๆหัวใจศิลปะวัยมัธยมเท่านั้น แถมทั้งคู่เนี่ยยังเป็นพี่น้องกันด้วยนะคะ พี่ชายชื่อน้องมีนวรมคา นินวรรณาภา อายุ 16 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ส่วนน้องสาวชื่อน้องขิม ภัทรพร นินวรรณาภา อายุ 15 ปีค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เช่นเดียวกับพี่ชาย ไม่ใช่แค่วาดภาพสวยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ทั้งคู่เนี่ยยังเคยคว้าแชมป์รางวัลระดับประเทศมาแล้วในหลายรายการ รวมไปถึงได้ทุนไปทัศนศึกษาเวิร์กช็อปที่ประเทศสิงคโปร์มาแล้ว สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและตัวน้องๆเป็นอย่างมาก น้องมีนและน้องขิมสองพี่น้องเล่าให้ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยฟังนะคะว่าชื่นชอบการวาดภาพศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆโดยมีครอบครัวนี่แหละค่ะคอยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ แรกๆนะคะที่ส่งประกวดเนี่ยก็ยังไม่ได้รางวัลเพราะว่าฝีมือยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยท้อฝึกฝนเรื่อยๆฝึกเข้าไปให้มากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ๆมาครองได้สำเร็จ คุณผู้ชมสังเกตภาพแต่ละภาพที่วาดนะคะ ต่างแฝงไปด้วยแง่คิดแล้วก็ความหมายที่ไม่ธรรมดา อย่างที่น้องมีนนี่นะคะก็บอกว่าภาพที่ตัวเองวาดเนี่ยคุณผู้ชมด้านบนนะด้านบนน่ะเขาวาดบนแผ่นสังกะสีที่สื่อถึงความทันสมัยเทคโนโลยีต่างๆภาพด้านล่างเนี่ยวาดบนแผ่นไม้ค่ะเพราะว่าต้องการถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นธรรมชาติซึ่งน้องมีนต้องการสื่อว่าไม่ว่าจะเป็นความทันสมัยความเป็นธรรมชาติเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันได้แบบมีความสุขนั่นเองนี่คือความหมายที่แฝง เข้าไปในภาพที่วาดนะคะ ทีนี้ทางด้านคุณสิรินธรนินวรรณภา เป็นคุณแม่ของน้องมีนแล้วก็น้องขิมนะคะก็เล่าปิดท้ายว่าช่วงที่ลูกๆยังเด็กเนี่ยก็พยายามหากิจกรรมให้ลูกๆได้ทำกันนั่นแหละค่ะจึงนะให้น้องมีนแล้วก็น้องขิมเนี่ยมาเรียนที่สถาบันศิลปะลานคูนแห่งนี้นี่แหละก็ทำให้ลูกๆทั้งสองเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกวาดภาพระบายสีเบื้องต้นแล้วก็เป็นการพัฒนาด้านจินตนาการผ่านผลงานศิลปะนั่นเองคุณผู้ชมนี่นะคะไม่ธรรมดาสองพี่น้องหัวใจศิลปะ แม้จะเรียนอยู่ชั้นมัธยมนะคะแต่ฝีมือการรังสรรค์ภาพวาดนี้นะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ประณีตวิจิตรงดงามยังไม่พอ แต่ละภาพวาดมีความละเอียด มีแนวคิดที่แฝงเข้าไปอยู่ด้วยทุกภาพค่ะ น่าชื่นชมจริงๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ